สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ อาจารย์มาศ สินแสฮวงจุ้ยระดับโลกเปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เฟซบุ๊กของอาจารย์มาศได้โพสต์คำทำนายดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิด 5 กันยายน 2523 ไม่ทราบเวลาเกิดตามวิชาดวงจีนคุณพิธานั้นเป็นคนธาตุทองหยินนั่งไฟมะเสงเหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่างประกายแวววับจึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษมีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำหรูหราและมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนางจึงเป็นดวงมีอำนาจคนที่มีคุณธรรมเกลียดความชั่วร้ายมีไหวพริบสติปัญญาดีพูดจาฉะฉานรักษาภาพลักษณ์แข็งนอกอ่อนในไม่ดื้อหัวชนฝาหากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ทำงานเป็นทีมได้มอบหมายงานเก่งมีความสามารถในการคาดคะเนผลที่ตามมาศึกษาและวางแผนอย่างละเอียดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึง4ตัวแต่เป็นดาวคู่แข่งถึง3ตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงรักพวกพ้องชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิดก็สามารถระบุได้ว่าเป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมากซึ่งจะมีธาตุให้คุณจะเป็นธาตุไม้และน้ำ ที่หลักปีเกิด จะใช้ดูในเรื่องของภูมิหลังวัยเด็กและเรื่องทางไกลมีธาตุทองหยาง2ตัว ที่เป็นดาวคู่แข่ง วงเล็บ ทองหยินกับทองหยางถือเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่าหรืออัญมณีส่วนธาตุทองหยางคือเหล็กโลหะใช้งานเป็นเครื่องมือและ อาวุธจึงมีบุคลิกคือรวดเร็วแข็งแรง แข็งแกร่งชัดเจนหนักแน่นเด็ดขาดในวัยเด็กจึงมี ความเป็นคนหัวแข็งชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้ง่ายๆใช้ความรุนแรงและต้องแยกจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศซึ่งคุณพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเด็กเกเรจนครอบครัวนั้นต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศโหรฟองสนานเผยคำทำนายดวงการเมืองจะได้รัฐบาลหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ สถานการณ์การเมืองในประเทศไทยเรียกได้ว่ากำลังร้อนแรงเป็นที่น่าจับตามองล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจามรจันทร์เกี่ยวกับเรื่องของดวงการเมืองโดยเผยว่า หลังเลือกตั้งเมืองเรายังไปได้ดีอยู่แต่ว่าการเมืองก็อาจจะมีอารมณ์กันเยอะมาก อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเช่นการประท้วงต่อสู้กันแต่ในที่สุด เขาก็จะหาทางกันได้เองในการที่จะตั้งรัฐบาลฝ่ายค้าน ให้รอดูนิดหนึ่งเพราะจิตใจคนไทย จากดวงเมืองนั้นโดนกระทบมากเดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลายคือเริ่ม 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปและ 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป แล้วจะเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมาก สิ่งที่ต้องรีบทำคือ 21 เมษายน 2567 วันเกิดเมืองถึงวันที่ 21 เมษายน 2568 1 ปีที่เมืองเรานั้นมีโอกาสทองต้องรีบทำปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นจะต้องรีบทำเลย เพราะดาวใหญ่ให้คุณหมดดาวร้ายหลบมุมดาวประจำตัวดาวประจำชีพเมืองเป็นสีตกภูมิสุข ลาภมากเลยนะเมืองน่ะ นี่คือโอกาสทองของเราเชิญชวนกันฟันฝ่าไปให้ถึง 21 เมษายน 2567 ส่วนกรณีของเรื่องวุ่นวาย โหรฟองสนานเผยว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นวิถีทางของประชาธิปไตยนะ เราต้องยอมรับแต่การใช้อำนาจทางการเมือง และการใช้อำนาจในการใดๆทุกฝ่ายต้องระมัดระวังให้มากเพราะพฤหัสกำลังเป็นกาลีจรหมายถึงการใช้กำลังการใช้อำนาจทางกฎหมายต้องระวังมากเพราะเรื่องร้ายอาจจะเกิดกับฝ่ายตุลาการเกิดกับโหรครูบาอาจารย์เช่น คุณอรรถวิโรจน์ศรีตุลาก็จากเราไปแล้วแบบไม่น่าเชื่อการใช้อำนาจทางกฎหมายจะต้องเที่ยงธรรมสุดขีด ไม่ให้ติไม่ให้อะไรได้ แล้วเมืองเรานั้นจะผ่านพ้น และเอาตัวรอด เมืองเรานั้นอันที่สองคือประชาชนดีประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นสิริมงคลจะออกมาดี และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ กับเรื่องของนายกคนที่ 30 ของประเทศไทยจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าทางด้านโหรฟองสนานตอบว่ามันพูดยากมากพวกเราไม่มีเวลาเกิดครบทุกคน เวลาเกิดเป็นเรื่องสำคัญมากมันพูดยากมาก แต่ใครมาเป็นรัฐบาลสบายกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และเมืองก็จะได้ฝ่ายค้านที่ดีด้วยถึงแม้การเมืองจะวุ่นวายขนาดไหนเราจะได้รัฐบาลที่ภาระไม่หนักเท่ารัฐบาลเดิม เห็นพลเอกประยุทธ์ไหม โควิดมาแล้วก็รัสเซียกับยูเครนรัฐบาลนี้จะชิวๆกว่า ถ้าเขาทำงานดีก็โอเคนะคำทำนายล่าสุดจากหมอปลายพรายกระซิบ พิธีกรถามว่าหลังจากนี้ทิมพิธาจะโดนลี้ภัยต่างประเทศไหม หมอปลายตอบว่าคำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นค่ะ ยังสู้อยู่ใน 3-5 ปี ยังเห็นทิมพิธาอยู่ในประเทศไทย ฟังแล้วมันตกใจค่ะ เพราะเรานั้นก็เสียเวลาไปเลือกตั้งกันมา ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง คำถามถัดมา หมอปลายเคยทำนายในรายการเมื่อต้นปีว่า จะไม่เห็นหีบเลือกตั้ง แต่เห็นการเลือกตั้ง หมอปลายตอบว่า ตอนนั้นก็ถามท่านยมว่าสรุปเขาก็เลือกตั้งนี่ ท่านยมเลยบอกว่า ไหนล่ะหีบ เห็นแต่กล่องพลาสติกทั้งนั้นเลย ท่านยมพูดคำนี้ ก็มันไม่ใช่หีบเหมือนสมัยก่อน มันคือพลาสติก ท่านยมก็บอกท่านก็รู้ว่าเจ้ากล่องแบบนี้มาใส่ของสำคัญ คำถามถัดมา ถ้าทีมพิธาไม่ใช่นายกคนที่ 30 แล้วจะมีใครเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย หมอปลายตอบว่า อันนี้ตอบยากมาก เหมือนจะยังดีลกันไม่จบหรือเปล่า ท่านยมบอกแบบนี้ คำถามถัดมา หมอปลายเคยทำนายไว้ว่า คนที่เกิด 21 ทั้งสองคนจะจับมือกันแล้วมีคนใดคนหนึ่ง ขึ้นมาเป็นนายกคนละครึ่งสมัย หมอปลายตอบว่าเท่าที่จำได้ คนที่เกิด 21 จะมีบทบาทสำคัญ ช่วงนั้นที่ดูเป็นดวงที่แรงและแข็ง แต่กลับมาดูในช่วงนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม มันเปลี่ยนกลับข้าง กลายเป็นว่าคนที่เกิด 21 ทั้งหญิงและชาย ถอยแล้วปลอดภัย แต่ว่าคนในบ้านยังอยู่ดี และมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ คำถามถัดมาหมอปลายเคยทำนายไว้ว่า ถ้าไม่ใช่คนที่เกิด 21 จะมีคนที่เป็นพี่ใหญ่ของคนที่เกิด 21 จะมีโอกาสได้เป็นนายกคนต่อไปของประเทศไทย หมอปลายตอบว่าคนนั้นถอยแล้ววงเล็บเศรษฐา แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนนั้นยังอยู่ แล้วก็หัวเราะ คืบหน้า ดวงการเมือง 2566 ไม่ต้องพัก ภายหลังการลาสิกขาของหมอปลายพรายกระซิบนั้น โดยครั้งนี้หมอปลายได้ทำการเชิญท่านยมเข้ามาร่วมพูดคุยในรายการเหมือนทุกครั้ง และหัวข้อการสนทนาในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ใช่นายกคนที่ 30 หรือไม่ จากคำทำนายเมื่อปีที่แล้ว ที่บอกว่านายกจะเป็นคนเกิดวันที่ 21 ยังใช่หรือไม่ คุณน้าหน้าขาว คนหน้าปรุ มีบทบาทสำคัญ ท่านยมกระซิบหรือเปล่าว่านายกจะเป็นใคร หรือจะมีเหตุการณ์ม็อบลงถนน และอีกมากมายติดตามเต็มๆได้ในรายการไทยรัฐทอล์ก พิธาลิ้มเจริญรัตน์โดนล้มใช่ไหม คำถามสำคัญทิมพิธาจะใช่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หรือไม่ตามนิมิตของท่านยม หมอปลายตอบว่าไม่เห็นค่ะแต่เขาน่ะอยู่ในใจของใครหลายๆคนสื่อต่างชาติก็คือเขาแต่ในประเด็นไทยด้วยกฎหมายก็ไม่เห็นว่าจะได้เป็นแต่ไม่เห็นใส่ชุดที่สมควร คำถามถัดมาแค่สมัยนี้หรือตลอดไป หมอปลายตอบว่า ค่อนข้างยาวเหมือนกันค่ะอยากให้คุณทิมระวังตัวเยอะๆ คำถามถัดมาตอนนี้น่ะมีประเด็นหลายอย่างที่กำลังโดนตรวจสอบสิ่งที่ท่านยมกระซิบข้างๆหูหมอปลายทิมพิธาจะถูกกับดักทางการเมืองเหล่านี้จนตัวเองหมดสิทธิ์เล่นการเมืองไปในระยะยาวหรือไม่ หมอปลายตอบว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนใหญ่คือคนใกล้ตัวจะทำให้เสียกันทั้งหมด คนในกลุ่มที่เป็นสสนี่แหละต้องระวังคำพูด กิริยาทุกอย่างระวังให้มากๆเลย จะโดนกฎหมายจัดการก็คือปัจจัยคุณทิมพิธา ไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านคนเดียวแต่จะมีคนข้างหลังที่จะทำให้ท่านนั้นถูกสอยอย่างถาวร คนนั้นเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ชื่อตัวหลักของพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วไม่ใช่ค่ะเขาไม่ทำแต่เป็นคนอื่น